สวัสดีค่ะ ไม้ใหญ่โตเฟอร์นิเจอร์ Bigtimber นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่ทางร้านนะคะได้ทำการ รีวิวสินค้าชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลย เดี๋ยวเราขอเปิดความอลังการของโต๊ะตัวนี้ให้ได้ดูได้ชมกันก่อนเลยเนาะโต๊ะตัวนี้ที่อยู่เบื้องหน้านี้นะจ๊ะจะเป็นโต๊ะไม้พฤกษ์เนาะลายของเขาจะคล้ายจามจุรีเนาะแต่ว่าไม่ใช่จามจุรีนะคะ จะเป็นโต๊ะไม้พฤกษ์ซึ่งเป็นไม้แผ่นเดียวเลย แล้วก็ top ของเขาเนี่ยมีความหนาถึง 7 นิ้วนะคะ ความกว้างของหัวโต๊ะฝั่งนี้จะกว้างถึง 90 เซนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลางโต๊ะเนี่ยเราวัดได้อยู่ที่ 105 เซน แล้วก็ในส่วนของท้ายโต๊ะของโต๊ะตัวนี้นะคะ เราวัดได้อยู่ที่ 95 เซน ความยาวของไม้แผ่นนี้จะยาวถึง 400 เซนหรือว่า 4 เมตรนั่นเองนะคะ หนาแล้วก็ใหญ่อลังการมากๆเลย เรียกว่าเป็น signature ของที่ร้านเลยก็ว่าได้นะคะ เห็นไหมคะงานของเขาจะเป็นงานไม้ธรรมชาตินะคะของโต๊ะตัวนี้ เรียกว่าขอบโต๊ะของเขาต่างๆเนี่ยลวดลายจะเป็นลายธรรมชาติของไม้ต้นนี้เลย เราไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่า ย้อมสีแต่งลายอะไรใดๆเลยนะคะ สีที่เราใช้นี้จะเป็นสีโพลียูนิเทนสูตรน้ำนะคะ ซึ่งทางร้านก็จะมีทั้งสูตรเงาแล้วก็สูตรด้าน แต่ว่าลูกค้าท่านนี้อยากได้เป็นสูตรด้านนะคะ เนื่องจากว่าอยากโชว์ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้เห็นเนื้อไม้ลายไม้ที่ชัดเจนนะคะ ขอบไม้สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะลายของเขาชัดเจนมากๆสำหรับใครนะคะที่รักในงานไม้คอไม้ตัวจริงเนี่ยก็อย่าลืมนะคะฝากร้านไม้ใหญ่โตเฟอร์นิเจอร์ของเรานี้ไว้เป็นทางเลือกของลูกค้า อีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเรามีไม้หลายแบบเลยมีทั้งไม้สักไม้ยางนา ไม้พฤกษ์นะคะ แล้วก็ ลูกค้าอยากได้สั้นยาวขนาดไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราผลิตเองนะคะ แล้วก็อยากจะ สอบถามหรือว่าอยากให้ทางร้านประเมินราคาในส่วนของขนาดที่ลูกค้าอยากได้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ โต๊ะตัวนี้นะคะเป็นโต๊ะที่ลูกค้าได้ทำการมัดจำแล้วก็ได้จองกับเราไว้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางช่างก็ได้ทำการ เตรียมเคลื่อนย้ายนะคะ เตรียมที่จะจัดส่งลูกค้าในวันนี้ เห็นไหมคะว่าใหญ่มากๆเลย เราใช้คนจำนวนถึงประมาณ 7-8 คนได้นะคะ เคลื่อนย้ายโต๊ะตัวนี้ เรายังมีสินค้าอีกหลายรายการเลยนะคะที่ทางร้านยังไม่ได้ทำการรีวิวไว้ มีเวลาก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ